สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกับข้าวคุณแม่อีกแล้วค่ะ มาพบมาพ้อกับน้องหมิวคนเก่าคนเดิมจ้า วันนี้เราจะมาทำส้มหมูห่อใบตองจ้ะ ทำกินเองจ้า มีเนื้อหมู มื้อนี้ใส่หมูหนึ่งกิโลครึ่งจ้ะ กระเทียมปอกเปลือกแล้ว มีเกลือ แล้วก็ผงนัวจ้ะ หนังหมูจ้ะ หนังหมู เฮ็ดเองจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทำเองเลยค่ะ ตำเองนะจ้ามื้อนี้ อันดับแรก ตำกระเทียมก่อนค่ะ ใช้กระเทียมประมาณ สองร้อยกรัม จ้ะ ตำลงไปเลย ใช้เนื้อหมูบดหนึ่งกิโลครึ่งค่ะวันนี้ ตำลงไปเลยนะคะ ตำลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงนะคะ หมูหนึ่งกิโลใช้ เกลือหนึ่งช้อนพูนๆ วันนี้เราจะใช้เกลือหนึ่งช้อน ช้อนครึ่งค่ะ หนึ่งกิโลครึ่ง ผงนัว แล้วแต่มักจ้า ใครมักหลายก็ใส่หลาย ใส่ลงไปจะได้นัวๆ เอานัวๆเลยจ้ะ ตำให้เข้ากัน ต่อไป ลืมบอกเลยจ้ะพี่น้องต้องใส่ข้าวข้าวเหนียวจ้ะ เอาไปแช่น้ำ ใส่ลงไป แล้วก็ตำ ขั้นตอนสุดท้ายจ้าใส่หนังหมูลงไป แล้วแต่ชอบ ไผมากกระใส่หลายๆจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำให้เข้ากัน ตำอีกรอบหนึ่ง ครบสองวันแล้วนะคะ เราจะมาแกะดู ส้มที่เราห่อไว้นะคะ มาแกะเบิ่งกันเลยจ้า
Wow.
อันใหญ่มาก จ้า ส้มที่เราทำ ส้มหมูห่อใบตอง ซิมกันจ้ะ อืม รสชาติเปรี้ยวพอดีจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บพอดีจ้ะ ผ่าน หนังกรุบกรุบลองทำกันดูนะคะ แซ่บหลายจ้า